กับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับผมแล้วก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้นะฮะเราอยู่กันในเกม Spider Monster นั่นเองนะครับเป็นเกมแนวสยองขวัญนั่นเองนะครับท่านผู้ชมภารกิจของเราหลักๆนะครับให้เราตามหาน้ำมันนะครับแล้วก็อุปกรณ์ซ่อมแซมนะครับผมเพื่อที่เราจะไป ซ่อมเครื่องปั่นไฟเพื่อที่จะเปิดอุโมงค์นะครับผมอุโมงค์รถไฟนะครับเพื่อที่จะออกไปจากสถานที่แห่งนี้นั่นเองนะครับปกติเกมนี้มันสามารถเล่นกันได้3คนนะครับผมก็คือเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับแต่ว่าในกรณีนี้ผมเล่นแบบไม่มีเพื่อนเนาะผมก็แบบเล่นคนเดียวอะไรเงี้ยมันก็จะยากมากๆเลยนะครับบอกให้ทีนี้เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นอู่จอดรถนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนี่คือรถไฟของเรานะครับเดี๋ยวจะพาทัวร์รถไฟเลยครับแป๊บหนึ่งนะครับผมอันดับแรกเนี่ยผมจะต้องเปิดนี่ครับเอา สวิตช์อยู่ไหนวะ เนี่ยผมจะต้องเปิดอู่รถก่อนนะครับผมจะออกไปหาอะไหล่มาซ่อมนะครับแน่นอนนะครับผมเกมเนี่ยผมอาจจะเล่นได้ไม่ถึงฝั่งนะครับเพราะว่ามันต้องใช้เพื่อนจริงๆครับท่านผู้ชมถึงจะผ่านได้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะ โอเคนี่ก็คือรถไฟของเรานะครับเราจะขี่รถไฟเพื่อที่จะไปหาอุปกรณ์นะครับผมแน่นอน นี่มันจะเป็นตัวนี้จะเป็นถอยหลัง เดินหน้าแล้วก็เบรกนะครับตัวนี้สามารถกดเบรกได้นะครับแต่ต้องในกรณีที่รถไฟกำลังวิ่งอยู่นะครับผม แน่นอนนะครับในรถไฟนะครับมันก็จะมีปืนด้วยนะเดี๋ยวผมพาไปดูตรงนี้ก็คือสิ่งที่เราต้องหานั่นเองนะครับ พลาสเตอร์เวลานะครับผมแล้วก็ดาบแล้วก็เกราะอะไรสักอย่างหนึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าที่ผมเห็นหลักๆผมเล่นมานะมันก็จะให้หาพวก น้ำมันนะครับตัวนี้จะเป็นปืนนะเอาไว้ยิงเจ้าตัว monster นั่นเองนะครับ โอ้ยโคตรแรงบอกเลย แต่คุณรู้ไหม monster เนี่ยมันยิงไม่ตายหรอกครับแต่ว่ามันช่วยไล่มันได้อยู่นะครับผมโอเคได้เวลาออกเดินทาง เราจะต้องสุ่มจอดนะครับมันจะมีบ้านอยู่ระหว่างทางนะครับเดี๋ยวผมออกดูนะ เนี่ยมันจะมีบ้านอยู่แถวนี้นะครับเราค่อยๆดูไว้นะ มันก็จะมีเจ้า monster นั้นไล่ด้วยนะครับมันเป็นเหมือนกับว่าเป็นรถไฟมันคล้ายๆรถไฟแต่ว่ามันเป็นแมงมุมครับเดี๋ยวเพื่อนๆก็ได้เห็นแต่ผมจะต้องมองหาของเลยนะถ้าเจอแล้วจอดนะครับแล้วลงไปเก็บเนี่ยถ้ามีกัน 3-4 คนน่ะมันจะทำภารกิจได้เร็วมากเลยนะครับแต่เนี่ยผมมาคนเดียวน่ะโคตรว้าเหวเลยครับดูดิ พาไปดูด้านหลังกันดีกว่านะครับผม เกมเนี้ยมันดีนะดูดีบรรยากาศโคตรดีเลยอ่ะ ผมสามารถจับปืนเพื่อที่จะรอก็ได้นะแล้วบรรยากาศมันก็จะดีแบบนี้นะครับผม โอเคไหมเนี่ยมองหาของนะครับบ้านพวกนี้ไม่มีคนอยู่นะ โอเค เราอาจจะเจอเจ้าตัว monster นั้นด้วยก็ได้นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมยังไม่เจอใครเลยนะ ดูบรรยากาศที่นี่ดิ เราสามารถไปยืนหน้านี้ก็ได้นะครับ และเราก็สามารถหันมาดูหลังแบบนี้ได้นะครับท่านผู้ชม บรรยากาศที่นี่มันช่างน่าวังเวงซะจริง นี่ไง อุโมงค์ที่เราต้องมาซ่อมครับ มันต้องหาน้ำมันแล้วก็มาซ่อมที่อุโมงค์นี้มันจะมีเครื่องปั่นไฟนะครับผม จะทำให้รางอ่ะมันสับได้นะครับท่านผู้ชมนะ โอเค ลองจอดดูที่นี่ไหม ผมยังไม่เห็นของเลยนะเนี่ย แน่นอนนะครับ ไอตัว monster นั่นน่ะ มันวิ่งเร็วกว่ารถไฟเราอีกนะ เราอยู่บนรถไฟก็จริงนะ แต่ว่ามันวิ่งตามทันน่ะ อะไรแวบๆวะ นู่นไงไอ้เหี้ยมาแล้ว มาแล้วว่ะ ไอ้เหี้ยมึงมาแล้ว นู่นไง ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมาแล้ว โอ้ย ไล่กูแล้วโว้ย ยัดหน้ามัน ยัดหน้ามัน มันยิงไม่ตายครับ เครื่องมันร้อน ปืนร้อน ปืนร้อน แต่มันทำให้มันหนีไปได้ครับท่านผู้ชม ไอ้เหี้ยโดน โอ้โห ปืนร้อนก่อน ไปดูแล้ว เออ โอ้โห แล้วอย่างนี้กูจะทำภารกิจยังไงอ่ะ หัวเดียวกระเทียมลีบด้วย เราไม่สามารถลงจากรถได้เลยนะ เพราะว่าลงจากรถเนี่ยมันมาปั๊บ เราวิ่งไม่ทันแน่ เราวิ่งทันอยู่ครับท่านผู้ชม ถ้าขึ้นรถมันก็ทันอยู่นั่นแหละ แต่ว่าบางครั้งส่วนใหญ่นะ ผมจะไม่ทัน มันเร็วมากเลยอ่ะ ไอตัวเนี้ยบอกเลยโคตรเร็ว ผมจะลองสุ่มจอดตรงนี้นะ ผมว่าน่าจะมีของหรือเปล่า เบรกครับ เบรก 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 อย่าพึ่งมานะอีหนุ่ม ขอดูก่อน ไอ้เหี้ยถ้ามานี่เรียบร้อย มีของไหม โอ้โห แม่งไม่มีอะไรให้กูเลย นี่ ของอยู่นี่ เดี๋ยว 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 อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ถ้ามันมามันจะมีเสียงแตรนะ กูรีบไปดีกว่าวะ รู้สึกไม่ปลอดภัยซะเลย กูไปแล้ว ไปแล้ว ได้แล้วนิดหน่อย เดินหน้ารถเลย ข้างนอกนี้มีปืนให้ด้วยนะ มันมีอยู่สองข้างทางเลยครับ สอง เฮ้ย ในบ้านมีหรือเปล่า ไม่มีครับ โอ้โห วิวโคตรสวยเลย ถ้าเล่นกับเพื่อนเนี่ยโคตรมันเลยนะบอก เกมนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อเกมด้วยนะครับ สามารถไปดาวน์โหลดได้ใน Play Store เลยนะ คุณสามารถเล่นกับเพื่อนๆคุณได้นะครับ ท้าทายดี เล่นคนเดียวอย่างเงี้ยแน่นอนครับ ตาย ไม่รอดครับ นี่คืออุโมงค์ที่เราจะมานะครับท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยว คิดถูกคิดผิดว่ามาจอด ผมว่าจะวิ่งไปดูที่อุโมงค์ซะหน่อยอ่ะ เป็นไงเป็นกันครับตายก็เล่นใหม่แค่นั้นแหละ ไปแล้ว คุณอย่าคิดว่าวิ่งแค่นี้จะหนีเจ้า monster ได้นะ มีของอยู่นี่ด้วย ได้ของแล้วหนึ่ง เนี่ยมันต้องซ่อม เจ้าตัวกดวิ่งเนี่ยค่อนข้างที่จะกดยากนิดหนึ่งครับ มีเสียงหูดแล้ว ไอ้เหี้ยกูไปดีกว่า ผมรู้สึกไม่ดีว่ะ โอ้ยเหี้ยแม่งมาแล้ว ไอ้เหี้ยแม่งมาแล้วไอ้เหี้ยมาแล้วไอ้เหี้ยมาไอ้เหี้ยมาไอ้เหี้ยมา คือรถกูรีบไปแล้วกูรีบไปแล้ว กูไม่ไหวแล้ว เหี้ยปืนปืนปืน ปืนก่อน อยู่ไหนวะ เออ โอ้ โอ้โห บรรยากาศนี่โคตรน่ากลัวเลย รถไฟมันไม่ได้เร็วมากครับมันวิ่งได้สูงสุดแค่นี้ครับมันไม่มีตัว speed นะครับท่านผู้ชม เชื่อไหมผมเห็นในคอมเมนต์เกมเนี่ยเขาบอกว่า ไอเนี่ยมันยิงไม่ตายหรอกครับแต่มันวิ่งชนประตูอะไรสักอย่างหนึ่งตายเฉย ตัวนี้เป็นอู่ที่เราจอดครับถึงเราจะจอดอยู่ในอู่มันก็ฆ่าเราได้นะ ผมว่านะแถวนี้น่าจะมี ระวังร่วงจากรถนะครับ ร่วงนี้จบเลยนะ อาจจะบาดเจ็บได้ครับ มันอาจจะมีของอยู่แถวนี้ก็ได้อะ เข้ารถดีกว่า ซึ่งแน่นอนนะครับผมตอนนี้ผมได้อะไรบ้างนะเดี๋ยวขอดูก่อนนะ ตอนนี้ผมได้นี่ครับมันต้องให้เต็มหลอดนั่นเองนะครับท่านผู้ชม ถึงจะสามารถซ่อมเจ้าตัวเครื่องปั่นไฟนั้นได้ แต่ตอนนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเจ้าตัวนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ไหน มันอาจจะมี EP ต่อไปนะครับเพื่อน ให้ตายเถอะ บรรยากาศนี่โคตรวังเวงเลยผมว่าแถวนี้มีของนะเนี่ย มีนะเนี่ยแต่ไม่กล้าจอดเลยอ่ะ ถึงมันจะไม่ใช่เกมผีก็จริงครับแต่ทุกครั้งที่มันมาโคตรสยองขวัญเลย วันนี้ก็เป็นวันที่ผมได้แคสเกมในรถแล้วนะครับท่านผู้ชมนะเสียงเงียบเลย ผมยังไม่เห็นน้ำมันเลยครับจริงๆมันต้องมีถังน้ำมันนะแต่อันนี้ผมได้อะไรวะ ในนี่มันเป็นเหมือนก็พวกอุปกรณ์ซ่อมหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งแค่นั้นเองครับ ตรงนี้มีของปะวะ เหมือนจะมีเนาะ เนี่ยบางครั้งมองอย่างนี้เจอนะเจอของวางไว้อะไรเงี้ย เราต้องเดินไปดูครับแต่ตอนนี้ลงยังไม่ได้ครับ ทำไงดีอะ ผมอยากเล่นกับเพื่อนมากเลยอะ แต่ถ้าเล่นกับคอมมันคงจะดีกว่านี้นะครับหมายถึงถ้าเล่นกับเพื่อนนะหรือว่าใช้โทรศัพท์ที่แบบมันมีความเร็วกว่านี้มันคงจะนั่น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 เฮียมันซุ่มอยู่มาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้ว มันดักกูแล้วมันมาแล้ว โอ้ยเอ้ยมันมาแล้วโว้ย ปืนเนี่ยมันฆ่ามันไม่ได้ก็จริงแต่ว่ามันทำให้มันฟันเราไม่ได้ครับกระสุนหมด เร็ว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  เร็ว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  ไปแล้วมันจะดักหน้ารถเราเลยไปแล้วไปนู่นแล้ว โอ้ ไม่ไหว ไม่ไหวจริง มาอย่างเงี้ยไม่ไหวนะโอ้ยเหี้ยเอ้ยมันจะมาอีกแล้วเหรอ มันมาจริงๆปะเนี่ยดูดิมันวิ่งอ้อมแล้ว มันเป็นรถไฟตระกูลอะไรวะเนี่ย ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ เนี่ยมันมีหมู่บ้านคนแถวเนี้ยมันมีของนะ ผมต้องลงไปอ่ะคุณหลบในบ้านไม่ได้ครับหลบในบ้านเนี้ยก็เจอดีเหมือนกันครับท่านผู้ชมผมเคยแล้วอ่ะ คืออยู่ในบ้านไม่รอดนะ ขนาดอยู่ในบ้านนะมันยังฟันได้ไม่รู้มันฟันได้ไง คืองงมากๆอ่ะ ให้ตายดิ้น โอ้โห ผมสามารถออกไปยืนยิงมันตรงระเบียงนี่ก็ได้ครับเนี่ยระเบียงหลังเนี่ย ก็ได้นะแต่ว่า มันไอ้นี่ครับท่านผู้ชม นู่นไงข้างล่างนั้นมีของว่ะ ที่นู่นก็มีของนะ ให้ตายดิ้นดิ ไม่รู้ว่ากี่นาทีมันถึงจะมาครั้งหนึ่ง แต่ผมรู้สึกว่าแถวเนี้ยของเยอะเลยอ่ะพวกน้ำมันอะไรอย่างเงี้ย ผมอยากจอดจังเลยวะไม่ไหวแล้วกูจอดเลย กูจอดเลย อย่าเพิ่งมานะหนุ่มเดี๋ยวพี่มายิงกระต่ายก่อน เฮ้ยเฮ้ยแวบๆ คุณได้ยินเสียงหูดหรือเปล่าเฮียมันมาว่ะเมื่อกี้มันแอบอยู่อะ กูไปแล้วไม่ไหวครับ EP นี้ผมว่าผมทำอะไรไม่ได้ 100% แน่เลยอะ ผมได้ยินเสียงมันมาเมื่อกี้ ให้ตายดิ้นดีเพื่อนๆลองไปโหลดเล่นดูนะโคตรมันอะ แต่คุณควรเล่นกับเพื่อนนะอย่างนี้ไม่ไหวครับตายแน่ โดนกินเลยนะ บรรยากาศนี่โคตรน่าวังเวงเลยอ่ะ ให้ตายนู่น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  ไอ้เหี้ยมาแล้ว กูเตรียมปืนแล้ว โอ้ย มันดักครับมันรอจังหวะ มันรอจังหวะมันรอจังหวะ มันพร้อมที่จะเล่นคุณเมื่อไหร่ก็ได้ที่เราเผลอ คุณลองจอดเดิน อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ มาแล้ว มาแล้ว เอ้ย ถ้ามีเพื่อนสองคนมันจะมันกว่านี้สองคนสามคนอะไรเงี้ยกระสุนหมดครับกระสุนหมด ไปแล้ว ปืนร้อนก็สามารถหยุดนะครับมันไม่สามารถยิงได้นะมันหยุดอ่ะ โอเคนะครับท่านผู้ชมผมว่า EP นี้ผมทำอะไรได้ไม่มากครับ โอเคเพื่อนๆครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชมนะ EP 2นะครับสวัสดีครับ